สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะกับการรีวิวสินค้าจากเว็บ ok2home.com เว็บ IT ของเรานะครับ เว็บช้อปปิ้งออนไลน์นะครับผม วันนี้เรามาในหมวดของ Sound นะครับ เป็นลำโพง Music DJ D918B นะครับ เป็นพี่บิ๊กเลยรุ่นใหญ่นะฮะ กล่องใหญ่พอสมควรเลยนะครับ ในตัวกล่องจะมีอะไรเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับ แต่เรามาดูด้านนอกกันก่อนนะครับ ตัวนี้นะฮะ เขาบอกเป็น 2.1 Multimedia Speaker System นะครับ ใช้ได้ทั้ง FM นะครับ SD card หรือ USB นะครับ สามารถใช้ได้หมดเลย แถมเนี่ยมีเสาอากาศให้ด้วยดูข้างๆเห็นไหมครับ เนี่ยมีเสาอากาศให้ด้วย เท่มากๆนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะ รายละเอียดนะครับ ส่วนต่างๆ Independent ก็จะมีบอกตรงนี้ด้วยว่าสามารถใช้เสียงได้ที่เท่าไหร่ อะไรยังไงขนาดกล่องขนาดไหนเขาจะมีบอกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในตัวสินค้ากันเลยดีกว่าว่าพี่บิ๊กตัวเนี้ยจะมีอะไรอยู่ด้านในบ้าง ไปชมกันเลยครับ โอเค กรีดกรีด ค่อยๆกรีดออกโอ้โหเชือดคอไก่ โอ้โห ตอนนี้เรามาอยู่ในส่วนของตัวสินค้ากันแล้วนะครับสำหรับ Music DJ D918B ใหญ่มากๆเลยนะฮะไม่รู้จะวางยังไงนะครับ ผมจัดให้ smooth ที่สุดให้เข้าที่เข้าทางที่สุดแล้ว ตัวนี้จะเป็นกลางแหลมนะครับ แยกออกมาตัวนี้ฝั่งขวาตัวนี้ฝั่งซ้าย และตัวนี้เป็นเบส sub นะครับ ซึ่งตัวนี้มีลำโพงออกข้างๆด้วยนะครับ ถือว่าพี่บิ๊กเขาจัดมาเต็มจริงๆ ตัวนี้เป็น sub นะครับ ออกข้างๆเลย และด้านหน้านะครับก็เป็น sub ตัวนี้นะฮะ ก็จะมี volume บอกตรงนี้นะครับ volume ของตัวนี้จะมี volume Echo นะครับ เป็นเอฟเฟกแล้วก็จะมีรู TRS ก็คือเสียบไมค์ให้ด้วยร้องคาราโอเกะคิดออกใช่ไหมครับร้องคาราโอเกะได้ด้วยนะครับ ลดลงนะครับ ลดลงให้สุดเลย เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูแล้วกันว่าจะเป็นอย่างไร ตัวนี้นะครับดูดีไซน์กันแล้วนะครับ ตัวนี้ถือว่าหรูมากๆเลย ดูจากตัวกล่องตอนแรกผมนึกว่าเป็นลำโพงธรรมดานะครับ นี่ไม่ธรรมดานะครับสำหรับ Music DJ เขาจัดเต็มมาให้เลยนะครับผมตัวนี้เป็นระบบ 2.1 Multimedia Speaker นะครับ Speaker System เรียบร้อยนะครับ จัดมาเลย 2.1 นะครับ มี sub กลางแหลมทุกอย่างครบหมดนะครับ ดูปุ่มด้านหน้านะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าสนับสนุนทั้ง FM และ SD card และ USB นะฮะ รูเขาจะมีบอกตรงนี้เป็น USB นะครับ SD card นะครับ แล้วก็มีปุ่มต่างๆ ตัวนี้จะเป็น volume นะครับ volume ตัวนี้แล้วก็ปรับเสียงแหลมได้ แล้วก็ปรับเสียงเบสได้ เสียงกลางไม่มีให้ปรับนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะฮะ นี่นะฮะ กด Input ตรงนี้นะครับ เลือก Input ได้ แล้วก็กดเล่น กดย้อนกลับ กดไปข้างหน้า ประมาณนี้ และส่วนสำคัญที่ขาดไม่ได้คืออุปกรณ์พวกนี้เขามีมาให้นะฮะไม่ว่าจะเป็นแจ็คนะครับ หรือว่าจะเป็นรีโมทคอนโทรลและคู่มือการใช้งานนะครับ และส่วนตัวนี้นะครับเขามีมาให้เวลาเอาไว้ตั้งนะครับ ตั้งลำโพงสามารถตั้งได้นะครับสำหรับเจ้ากลางแหลม2ตัวนี้สามารถตั้งได้ด้วย ผมนอนไว้เพราะว่า มันสูงนะครับ เพราะว่าตั้งไม่ได้นะครับ ผมและตัวนี้นะฮะก็จะมีน็อตให้หมุนนะครับ ใส่รูนี้นะครับ เห็นรูไหมฮะนี่นะฮะรูเล็กๆตรงกลางนะฮะ นี่นะครับคือส่วนต่างๆทั้งหมดนะครับ สำหรับส่วนต่อไปเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันดีกว่านะครับ ผมก็รู้แล้วไปฟังเสียงกันดีกว่านะครับ ว่าเสียงจะเป็นอย่างไรไปฟังกันเลยครับ อันดับแรกผมลดทุกเสียงลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Input ของเสียงเบสหรือว่าจะเป็น Input ของเสียงแหลมนะครับ ลดลงหมดเลย เดี๋ยวเพิ่มเสียงแหลมหน่อยครับ เริ่มฟังชัด เริ่มฟังชัด
I was raised as a geek, so the truth, I got the scoop on how to get a bulletproof.
เพิ่มเบส ครับ
Sex busting off the roof from when I was a teenager. Mobile phone, sky pager, gang rules. I'm living major. My adversaries is getting grubby.
นี่ผมเพิ่มแค่นิดเดียวนะ
They pack and go, they're getting grubby.
ครับ ไม่ได้เพิ่มมาก
One of us gon' see the cemetery.
ศักยภาพของมันได้มากกว่านี้อีกนะครับสำหรับเจ้าลำโพงตัวนี้นะฮะ
And am I through with all the pain? Surviving in this game and still the same. Honey, just meet me at the strip club, bring a thong. Look how they shaking for that cash. Once again, it's on. I had no sympathy for those.
อย่างที่ทุกคนได้ฟังสุดยอดใช่ไหมครับสำหรับลำโพงตัวนี้จับจองกันได้นะครับในเว็บ ok2home.com นะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับสนใจเจ้าตัวนี้จัดไปเลยในเว็บนะครับผมมีให้วัสดุตัวนี้นะครับเป็นพลาสติกนะครับส่วนตัวนี้เป็นไม้นะครับความอะคูสติกไม่ต้องพูดถึงไม้นะครับผมตัวนี้นะฮะความอะคูสติกเขาสุดยอดแน่ๆนะครับเสียงที่ออกมาจะฟังชัดเจนมากๆเลยดูแล้วผมก็รู้สึกอยากได้เหมือนกันนะเสียงดีมากๆเลยนะครับลองฟังเมื่อกี้สุดยอดเลยเสียงเบสลึกสุดๆนะครับสำหรับลำโพงที่มีขนาดแบบนี้วางไว้ในบ้านก็หรูหราไปอีกแบบนะครับสุดยอดมากๆเลยนะครับลองไปเลือกสรรกันดูนะครับในเว็บ ok2home ไม่ได้มีแค่ตัวนี้ตัวเดียวมีอีกมากมายนะครับที่ท่านยังไม่รู้นะครับรีวิวก็มีเยอะนะครับลองเข้าไปดูนะครับอย่าลืมแวะเข้ามาคุยกัน Facebook แล้วก็ Line ผมจะแปะไว้ด้านล่างช่องทาง True Wallet นะครับเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งช่องทางในการชำระเงินอย่าลืมนะครับลองไปใช้บริการนี้ดูเยี่ยมมากๆเลยผมคิดว่าลูกค้าบางท่านลองแล้วยกนิ้วให้เลยแน่นอนถูกไหมครับอย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยขอบคุณมากครับ